อานิสงส์ของการถวายยาหรือเภสัชแด่พระภิกษุสงฆ์ เพราะยาคือหนึ่งในปัจจัยสี่อันจำเป็นที่พระภิกษุใช้ดำรงชีวิตอย่างบริสุทธิ์ในสมณเพศ จึงเป็นการถวายของจำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย และตรงตามพระวินัย อานิสงส์แห่งการถวายยาเภสัชแด่พระสงฆ์ หนึ่ง ได้บุญจากการเกื้อกูลการปฏิบัติธรรมโดยตรง พระสงฆ์คือผู้สืบต่อพระธรรม หากท่านสุขภาพดี ท่านก็สามารถเจริญภาวนา แสดงธรรม สอนธรรม บุญที่เราได้จึงลึกซึ้งกว่าการให้สิ่งของทั่วไป สอง บุญจากการช่วยเหลือผู้ถือพรต พระภิกษุสงฆ์ไม่สะดวกซื้อยารักษาเองได้ การถวายยาให้จึงเป็นบุญพิเศษที่ช่วยเหลือผู้รักษาศีลอย่างแท้จริง สาม เป็นการรักษาชีวิตของผู้นำทางธรรม การถวายยารักษาโรคก็คือการต่อชีวิตให้ท่านได้ทำหน้าที่ ผู้ที่มีส่วนในนั้นย่อมได้บุญจากการสงเคราะห์ผู้โปรดสัตว์ สี่ ทำให้ตนเองไม่ขาดแคลนการรักษาในยามป่วยไข้ ใครถวายยาเป็นประจำ ชาตินี้และชาติต่อไป มักพบ หมอดี ยาดี การรักษาไม่ซับซ้อน โรคที่เป็นทุเลาไว ห้า ส่งผลให้ตนเองและครอบครัวปลอดภัยจากโรคภัย คนถวายยาเป็นประจำ จะมีกุศลแรง คุ้มครองจากโรคทั้งกายและใจ หก จิตใจเย็น สงบ ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น เพราะยาที่ถวายเป็นของเย็น ของผ่อนคลาย จิตผู้ให้ก็เย็นและละเอียดตาม เกื้อกูลการภาวนา เจ็ด เป็นบุญที่เกิดขึ้นจริงทันที ไม่ต้องรอ ถ้าพระสงฆ์ท่านใช้ เราได้บุญ แม้พระสงฆ์ยังไม่ใช้ แต่ท่านยินดีรับ ก็เกิดบุญแล้ว เพราะเจตนาในการถวายคือแก่นของทาน แปด เป็นการสืบต่อพระศาสนาในทางอ้อม เพราะเราเกื้อหนุนพระสงฆ์ ท่านมีแรงปฏิบัติธรรม ธรรมเจริญ สังคมได้รับประโยชน์ ผู้ถวายเภสัช คือผู้อยู่เบื้องหลังของแสงธรรม เก้า ได้บุญทับซ้อนเมื่อถวายด้วยใจที่หวังให้เกิดประโยชน์แท้จริง ถวายด้วยความเข้าใจว่าให้เพื่อประโยชน์สุขแห่งสงฆ์ ไม่ใช่เพื่อโชว์บุญ บุญจะเกิดหลายชั้น ทั้งกาย จิต ศีล เมตตา และปัญญา สิบ สามารถอธิษฐานให้โรคกรรมเก่าลดลงได้ ขณะถวายยาให้ตั้งจิตว่า ขอให้ผลบุญนี้ช่วยชำระกรรมเก่าที่เคยเบียดเบียนผู้อื่นด้วยโรคภัยทั้งกายและวาจา ถือเป็นบุญพร้อมการชดใช้ สิบเอ็ด เป็นทานที่พระสรรเสริญในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าเภสัชเป็นปัจจัยสำคัญ ใครถวายด้วยศรัทธา ถือว่าเป็นอุปถากพระสงฆ์อย่างแท้จริง สิบสอง สร้างความเคารพในใจตนเอง เมื่อเราให้สิ่งดีแก่พระสงฆ์ จิตเราจะเคารพศีล เคารพธรรมมากขึ้น บุญนี้จะนำพาเราไปสู่มรรคผลในอนาคต การถวายเภสัชจึงเป็นการถวายสิ่งที่มีคุณค่า เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศาสนาให้ยืนยาว